ลุงลุงครับลุง ลุงเดี๋ยว
อะไรวะ
ลุงจะไปไหนฮะ
เอากูจะไปไหนเรื่องกูไอ้สัตว์
อ้าว
มึงถามมึงเป็นเจ้าของปั๊มเหรอ
เดี๋ยว อ๋อ ใช่ฮะลุง
ถามอะ ปั๊มเปิดยัง
ถ้าปั๊มปิดอยู่เนี่ยลุงจะเข้ามาได้เหรอไอ้สัตว์
โอ้แม่งย้อนสอนแล้วเนี่ยโบกแม่งเลยโถ
โอ้โห เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นลุงเดี๋ยว
เดี๋ยวโบกแม่งย้อน
โอ้โห
แล้วห้องน้ำเปิดยัง
ห้องน้ำ ถ้าเปิดอยู่แสดงว่า
เปิด
ถ้าปิดอยู่แสดงว่า
ปิด
ถ้าเปิดเปิดปิดปิด
หนีบนิ้วกูได้สัตว์โถเดี๋ยวโบกเลยเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้โหใจร้อนเนี่ยเดี๋ยวโอ้โห ยิ้มดิ ทั้งหมู่บ้านฟันอย่างนี้หมดเลยป่ะเดี๋ยวลุง
ไอ้สัตว์เป็นกูคนเดียว
เอาเหรอ
ถามนี่จะเป็นแบบกูบ้างเหรอ
เดี๋ยวลุงเวลาขอเขาเข้าห้องน้ำเลยลุงก็พูดดีๆทำไมลุงต้องมาทำท่ากวนๆอย่างนี้ด้วยฮะลุง
นี่ไม่ใช่ท่ากวนเว้ย
แล้วท่าอะไรอ่ะ
ท่าคนปวดท้องขี้
โอ้
นี่มึงจะถามอีกนานนะฮะ
อ๋อเหรอใจเย็นใจเย็นลุง
เดี๋ยวขี้แม่งตรงนี้ขี้แม่งเลย
คือ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวลุงนู่นเดี๋ยวเอาใจเย็นเอามืออุดไว้
นะ โธ่
เอาเป็นที่เป็นทางห้องน้ำอยู่นู้นป่ะลุง
คนจะขี้แม่งถามอยู่แล้วแหละ
จำไว้ จำไว้
แม่งเอ้ยถามนู่นถามนี่อยู่แหละ สัญญาณมีไหมปกติแถวนี้สัญญาณไม่ค่อยมีนะ
เสร็จแล้วเหรอลุง
อ้าว ไม่เสร็จกูจะมายืนตรงนี้ได้ไงวะ ไอ้หนุ่ม มึงนี่กล้าจริงนะเนี่ย
กล้าอะไรลุง
เอ้าก็มึงกล้ามาซื้อปั๊มนี้ได้ไงวะ มึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ
ว่า
แถวเนี่ย ปั๊มโดยเฉพาะปั๊มนี้นะเอ้าเขาลือกันผีแม่งโคตรดุเลยแล้วแม่งเฮี้ยนด้วยนะปั๊มเนี่ย
ล้อเล่นมาลุง
เอ้ากูเพื่อนเล่นมึงเหรอไอ้สัตว์กูเคยพาไปดูหนังเหรอมึงล้อเล่นนี่กูพูดจริงๆ ไม่เพื่อนเล่นมึงนะโชว์เดี๋ยวโบกเลย โอ้
ใจร้อนนะเนี่ยยิ้มดิ
อ่ะ เอาแล้วเคลิ้มเคลิ้มเดี๋ยวเคลิ้ม เอา เรื่องตัวอะไรนอนน่ะ
แมว
แมวพ่อเนี่ยแมว
หมาลุงไม่เห็นเหรอ
ก็บอกดีๆไม่ได้แมว โอ้โหน่ารักดีว่ะขอตัวได้ไหมวะ
อ๋อไม่ได้ของแฟนผม
ฮะ
นี่ข้าวเหนียวมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย รู้ไหมว่ามันสกปรก
อ๋อ นั่นแฟนมึงเหรอน่ะ
อืมใช่
มานี่ ข้าวเหนียว
คือ
ฮะ
ไม่ใช่ลุง
โหล้อเล่นเลยสัตว์แฟนมึงเปล่า
สกปรกจังเลยพวกเรา
ไม่ใช่ลุง
แน่แน่แน่ไม่ใช่ไม่ใช่แต่งตัวคาวบอยเหมือนกันกูเคยดูนะ
ดูอะไรลุง
ภูเขาเร้นลับโอ้โหแม่งมงเหลืองกันทั้งเรื่องเลย
ลุงไม่ได้อย่างนั้น
ไม่ใช่งั้นแล้วมึงเขมวท้องมา
อ่ะ
นั่นแม่งคิดอะไรกับกูอยู่นะไอ้สัตว์
โอ้
อย่าจะบกแบ็กกูสิ ไอ้น้องอย่างกูอะถั่วดำไม่ต้องลอดช่องอย่างเดียวกูก็เสียวแล้วไอ้สัตว์